เคยสังเกตไหมคะ เสียงตึ๊ดเวลาเราแตะจ่ายเงิน หรือแบบโลกที่เราแทบจะไม่ต้องพกเงินสดกันแล้วเนี่ย
ครับ คุ้นเคยกันดีเลยเสียงนี้
ใช่ไหมคะ แต่รู้ไหมคะว่าเบื้องหลังความสะดวกสบายมากๆ เนี่ยเอ่อมันคือการแข่งขันระดับโลกเลยนะ
อือหือ ระหว่างสองเจ้าหลักที่เราเห็นโลโก้บ่อยๆ Visa กับ Mastercard นั่นเอง
ใช่เลยค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันว่า เอ๊ะ เขาแข่งกันยังไงกันแน่
น่าสนใจมากครับ เพราะดูเผินๆมันคล้ายกันมากเลยนะ
นั่นสิคะ อ่ะ เริ่มแรกเลยต้องเคลียร์ก่อนว่าทั้ง Visa ทั้ง Mastercard เนี่ยไม่ใช่ธนาคารเนาะ
ครับ ไม่ใช่เลยเขาไม่ได้ออกบัตรให้เราไม่ได้ปล่อยกู้ด้วย
แล้วบทบาทจริง ๆ ของเขาคืออะไรคะ
คือเขาเป็นเหมือนคนสร้างแล้วก็ดูแลเครือข่ายการจ่ายเงินครับ เป็นโครงข่ายใหญ่ ๆ เลย
เหมือนเป็นเจ้าของถนน
ประมาณนั้นครับ เป็นเจ้าของถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ทางการเงินที่เชื่อมเออธนาคารร้านค้าแล้วก็คนใช้อย่างเราๆเข้าด้วยกัน
อ๋อ พอเราแตะบัตรปุ๊บข้อมูลก็วิ่ง
ใช่ครับ วิ่งปรูดไปเลย ผ่านเครือข่ายความเร็วสูงของเขานี่แหละ
เพื่อไปเช็คไปอนุมัติ แป๊บเดียวเองนะคะ ไม่กี่วินาที
อ่า เร็วมากครับ รองรับธุรกรรมได้แบบมหาศาลต่อวันเลยทีเดียว
แล้วอย่างนี้เขาได้เงินจากไหนคะ ถ้าไม่ได้ปล่อยกู้
อ๋อ เขาได้จากค่าธรรมเนียมครับ เล็กๆ น้อยๆ จากทุกครั้งที่เราใช้บัตร
ทุกครั้งที่ตึ๊ดเลย
ใช่ครับ ทุกตืดเลย แม้จะดูนิดเดียวนะครับต่อครั้ง แต่พอเอ่อมันมีธุรกรรมเป็นแสนล้านครั้งทั่วโลกต่อปี
โห
ครับ มันเลยกลายเป็นรายได้มหาศาลกำไรก็เลยสูงมากไปด้วย
สูงขนาดไหนคะ พอจะบอกได้ไหมคะ
สูงมากครับ อัตรากำไรสุทธิหรือ net profit margin เนี่ย เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่เลยนะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โห เยอะกว่าบริษัทเทคดัง ๆ หลายเจ้าอีกนะคะเนี่ย
ใช่ครับ เพราะว่าโมเดลธุรกิจเขามัน เอ่อ มันขยายตัวง่าย ต้นทุนเพิ่มไม่เยอะเท่ารายได้ แล้วก็แทบไม่มีความเสี่ยงเรื่องหนี้เสียเหมือนธนาคารด้วย
สุดยอดเลยครับ อ่ะ ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญ Visa กับ Mastercard เนี่ย ใครใครเหนือกว่ากันครับ อืม ถ้าดูเรื่องขนาดนะครับ Visa จะเป็นเหมือนพี่ใหญ่ครับ ครองส่วนแบ่งตลาดรวมๆทั่วโลกเยอะสุด
โดยเฉพาะที่ไหนคะ
หลักๆ ก็อเมริกาแล้วก็แถบเอเชียแปซิฟิกบ้านเรานี่แหละครับ Visa แข็งแกร่งมาก
เรา Mastercard ล่ะคะ
Mastercard ก็เป็นเบอร์สองที่ไล่มาติดๆเลยครับ แต่จะไปแข็งแกร่งมากในยุโรปลาติโนอเมริกา
อ๋อ คนละพื้นที่กัน
ครับ แต่ช่วงหลังๆเนี่ย Mastercard โตเร็วกว่านะ มีกลยุทธ์ใหม่ๆ ออกมาตลอด ดูเอ่อดุดันกว่านิดนึง
ถ้าเปรียบเป็นนักมวยล่ะคะ จะเป็นประมาณไหน
ฮ่าฮ่าก็น่าจะวีซ่าเหมือนแชมป์รุ่นเฮฟวีเวทเก๋าเกม ยืนระยะดี
อือหือ
ส่วน Mastercard ก็เหมือนผู้ท้าชิงที่หนุ่มกว่า ฟิตกว่าหน่อย คอยออกหมัดแยบด้วยนวัตกรรมใหม่ๆ ตลอดเวลา
ฟังดูดีมาก ๆ เลยค่ะ แต่ ในโลกที่มันเปลี่ยนเร็วขนาดเนี้ย มันน่าจะมีความเสี่ยงหรือความท้าทายบ้างไหมคะ
มีแน่นอนครับ ชัดๆ เลยก็คือพวกผู้เล่นหน้าใหม่ในวงการฟินเทค
อย่างเช่นใครบ้างคะ
ก็อย่าง PayPal หรือ Square หรือบริการแบบซื้อก่อนจ่ายทีหลัง Buy Now Pay Later อะไรพวกนี้ครับ
อ๋อที่เราเห็นเยอะขึ้นเรื่อยๆอะ
ใช่ครับ พวกนี้เขาก็พยายามสร้างระบบของตัวเองขึ้นมาเพื่อเออลดบทบาทของตัวกลางอย่าง Visa Mastercard ลง
แล้วพวกเทคโนโลยีใหม่อย่างคริปโตหรือบล็อกเชนล่ะคะ อันนี้น่ากลัวไหม
อันนี้ก็น่าจับตาครับ เพราะมันมีศักยภาพที่จะสร้างระบบการเงินที่ไม่ต้องพึ่งตัวกลางเลยในทางทฤษฎี
แต่ก็ยังเป็นเรื่องอนาคตหน่อยๆหรือเปล่าคะ
ครับ ก็ยังยังมีประเด็นเรื่องการใช้งานจริง เรื่องกฎระเบียบอีกเยอะ แต่ก็ประมาทไม่ได้ อีกเรื่องก็คือเรื่องกฎระเบียบจากภาครัฐเองนี่แหละครับ
หมายถึงเรื่อง
เรื่องการผูกขาดตลาด แล้วก็ค่าธรรมเนียมที่บางทีก็ถูกมองว่าสูงไป อาจจะโดนกำกับดูแลเข้มขึ้นได้ครับ
โห ความท้าทายรอบด้านเลยนะคะเนี่ย แล้วทำไมเขาถึงยังแข็งแกร่งยังครองตลาดอยู่ได้ล่ะคะ อะไรคือเอ่อป้อมปราการของเขา
ปัจจัยสำคัญที่สุดเลยนะครับ คือสิ่งที่เรียกว่า network effect
Network Effect คือยังไงคะ
คือพลังของเครือข่ายครับ ยิ่งมีคนใช้บัตรเยอะ ร้านค้าก็ยิ่งต้องรับบัตร ไม่งั้นเสียโอกาส
อ๋อ จริงด้วย
ครับ แล้วพอยิ่งร้านค้ารับเยอะ คนก็ยิ่งอยากมีบัตรไว้ใช้ มันเป็นวงจรที่เสริมกันไปเรื่อย ๆ แบบนี้แหละครับ
เป็นวงจรที่แข็งแกร่งมากจริง ๆ ค่ะ คู่แข่งใหม่ๆนี่เจาะเข้ามายากเลย
ยากมากครับ บวกกับเรื่องแบรนด์ด้วยนะ
ใช่เลย โลโก้ Visa Mastercard นี่คือเห็นปุ๊บรู้สึกปลอดภัย สะดวก เชื่อถือได้
ถูกต้องครับ มันเป็นสัญลักษณ์สากลไปแล้ว แล้วที่สำคัญคือเขาไม่หยุดนิ่งนะครับ
เขาปรับตัวตลอด
ครับ ลงทุนเรื่องเทคโนโลยีเยอะมาก ซื้อกิจการใหม่ๆตลอด คือเขาไม่ได้มองตัวเองเป็นแค่บริษัทบัตรเครดิตแล้ว
แต่เป็น
เป็นบริษัทเทคโนโลยีด้านการชำระเงิน หรือ Payment Tech Company ไปแล้วครับ มีบริการอื่นนอกจากการจ่ายเงินเยอะแยะเลย เช่นวิเคราะห์ข้อมูล ป้องกันโกงอะไรพวกเนี้ย
อือหือ ไม่ธรรมดาเลยค่ะ ทีนี้ถ้าถ้าเรามองในมุมนักลงทุนบ้างล่ะคะ
อืม
ควรมองสองบริษัทนี้ยังไงดี
อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะครับ ถ้าชอบความมั่นคง เบอร์หนึ่งตลาดแข็งแกร่ง เติบโตเรื่อยๆ วีซ่าก็อาจจะดูเอ่อปลอดภัยกว่า
แต่ถ้า
แต่ถ้าชอบเชียร์มวยรองหน่อยๆ มองหาโอกาสเติบโตที่อาจจะสูงกว่า ชอบกลยุทธ์ที่ดูหวือหวา Mastercard ก็น่าสนใจมากครับ
หรือจริง ๆ แล้วลงทุนทั้งคู่ไปเลยก็ได้ไหมคะ
ฮ่าฮ่าก็เป็นไอเดียที่ดีครับ เหมือนเราเป็นเจ้าของด่านเก็บเงินในโลกดิจิตอลไปเลย ไม่ว่าคนจะใช้บัตรไหน เราก็ได้ประโยชน์จากเทรนด์โลกไร้เงินสดนี้อยู่ดี
ก็จริงนะคะ สรุปแล้วบัตรใบเล็กๆ หรือข้อมูลในแอปเนี่ย เบื้องหลังคือสมรภูมิธุรกิจที่ใหญ่มากจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ แล้วเขาไม่ได้แข่งกันแค่ สอง คนนะวีซ่ากับ Mastercard เนี่ย แต่แข่งกับเทคโนโลยีใหม่ๆ แข่งกับพฤติกรรมคนที่เปลี่ยนไปด้วย
เพื่อครองอนาคตของการเงิน
ครับ ทุกครั้งที่เราตึ๊ดจ่ายเงินเนี่ย โลกการเงินมันก็กำลังหมุนไปข้างหน้าอยู่ตลอดเวลา
น่าคิดนะคะว่า คลื่นลูกต่อไปที่จะมาเปลี่ยนเกมอีก จะเป็นอะไร
นั่นสิครับ เป็นคำถามที่น่าติดตามมาก ๆ ครับ